ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่แปดเดือนธันวาคม พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในฟิลิปปีบทที่สี่ข้อที่สิบเก้าได้กล่าวไว้ดังนี้ว่าและพระเจ้าของข้าพระเจ้าจะประทานสิ่งสารพัดที่พวกท่านขาดอยู่นั้นจากทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระองค์ในพระเยซูคริสต์และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน โคโลสีบทที่สองข้อที่สองถึงข้อที่สามได้กล่าวไว้ดังนี้ว่าเพื่อเขาจะได้รับความชูใจและเข้าติดสนิทกันในความรักและเข้าใจความอุดมบริบูรณ์แห่งความเข้าใจและเข้าใจในความรู้ความล้ำลึกของพระเจ้าคือพระคริสต์ ซึ่งคลังสติปัญญาและความรู้ทุกอย่างทรงปิดซ่อนไว้ในพระองค์อาเมน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่าลูกเอ๋ยทรัพย์อันรุ่งโรจน์ของเราสามารถรองรับทุกความต้องการของเจ้าได้อย่างสมบูรณ์ เราไม่ได้สร้างให้เจ้าพึ่งพาในตนเองแต่เราได้สร้างให้เจ้าพึ่งพาในเราและต้องการเราไม่เพียงแต่ในเรื่องอาหารประจำวันเท่านั้นแต่เพื่อให้ได้รับการเติมเต็มในส่วนที่ลึกที่สุดของจิตใจด้วยเราค่อยๆปลูกความหิวกระหาย และความว่างเปล่าไว้ในเจ้าเพื่อให้สิ่งเหล่านี้ชี้ให้เจ้ามองเห็นเรา ลูกเอ๋ย อย่าปฏิเสธหรือซ่อนความรู้สึกเหล่านี้เลย และระวังที่จะไม่ไขว่คว้าหาพระอื่นนอกเหนือจากเรามาเติมเต็มความหิวกระหายในใจของเจ้าไม่ว่าจะเป็นคนสิ่งของหรืออำนาจ จงเข้ามาหาเราพร้อมความต้องการทั้งหมดของเจ้า ลูกเอ๋ย จงเปิดใจของเจ้าและแสวงหาพระพรของเราเมื่อเจ้าเข้ามาใช้เวลาอยู่กับเรา จิตใจที่หิวกระหายก็ได้รับการเติมเต็ม จงชื่นบานในความหิวกระหายของเจ้า ซึ่งจะทำให้เจ้าค้นพบการเติมเต็มอย่างที่สุดในเรา อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับสวัสดีครับ
รักเพียงพระองค์ อยากบอกรัก รักเพียงพระองค์ เพราะรักพระองค์